สุดยอดจริงๆในพะเยาของเรานะครับผมขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับมหาวิทยาลัยพะเยานะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านนะครับจะได้
เตรียม รัน แล้วจะวิ่งกับใคร เตรียมตัวพบกับ UP Run มารันด้วยกันนะ เริ่มต้นได้ที่ก้าวแรกของคุณ UP Run 2025
เป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะครับและช่วงท้ายเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเสียงชวนกัน Run Up 2025 ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับเราจะจัดขึ้นวันที่ 3 นะครับผมคุณจุราศินีโรจนคุณกำจรครับผมกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยนะครับและอีกหนึ่งท่านครับผม
แล้วก็น้องๆนะครับที่เข้ามาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ทุกคนนะครับ ก็มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ย มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับที่ประกอบมหาวิทยาลัยนะครับก็ต้อง อ้างอิงถึงท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมการนะครับซึ่งก็มีท่านนายแพทย์สุคนคำวิชัยนะครับที่ เป็นครับรวมถึงการเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยรวมไปถึงการ ตีฟ้ามุ้ยต่างๆนะครับซึ่งปีนี้ก็เช่นกันนะครับดำริของท่านประธานคณะกรรมการมา2ถ้วยด้วยกันนะครับสำหรับมินิมาราธอนนะครับหลากหลายครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับมีทั้ง5กิโล3กิโลข้องนะครับเพราะนั้นในกับ Virtual Run เนี่ย ศิษย์เก่าต่างๆของม.พะเยาที่อยู่นะครับหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับอยากจะเชิญชวนเข้ามา 22 พฤศจิกายนปีนี้นะครับเป็นช่วง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยานะครับท่านดร.วุฒิชัยชัยดินครับผมปกติก็เป็นผู้อำนวยการอยู่โรงพยาบาลพะเยานะก็ครั้งแรกที่ไปร่วมงานครับเพราะว่าโอ้นักศึกษามีตั้ง 20,000 กว่าคนนะครับแต่ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปเป็นคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยพะเยา ผมพฤศจิกายนนะครับซึ่งผมว่า เป็นสนามที่
ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ
โอเคสวยงามมากนะครับขออนุญาตกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์หน่อยให้กับกิจกรรมครับ นะครับเดี๋ยวช็อตแรกก่อนนะครับช็อตที่สองขออนุญาตกดไลค์หน่อยนะครับ เดี๋ยวขอโบกมือ bye bye ให้กับกล้องหน่อยนะครับ โอเคสวย
งบประมาณหรืออะไรเงี้ยบางอย่างนะครับก็จะ ออกยากทีนี้การทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับใช้เงิน
นะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับมาจากสำนักราชวังเรียบร้อยนะครับว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับคนเลยในการขอรับความช่วยเหลือนะครับแต่ว่า ก็จะได้รับประมาณสัก 6-70%